สวัสดีค่ะ อยู่กับจักรพงษ์รถไถฟอร์ดนะคะ ทางร้านเรามีรถไถฟอร์ดเข้าใหม่ 1 คัน 1 รุ่นค่ะ เป็น 77T 2 กลองใหญ่ค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลัง เป็นผานบุกเบิก 3 ใบของพีทีประโยชน์ มีเอกสารเล่มทะเบียน พร้อมชุดโอนค่ะ เราเปิดราคาไว้ที่ 179,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลย คันนี้ทางเราเก็บสีใหม่ทั้งคัน ระบบไฟส่องสว่างต่อให้แล้ว ส่วนของบังคับเลี้ยวติดตั้งกระบอกชักข้างแล้ว คันนี้ขับง่าย พวงมาลัยเบา เกียร์เข้าได้ครบทุกเกียร์ ไม่หลุดไม่เด้งค่ะ ในส่วนของไฮดรอลิกด้านหลัง สามารถยกขึ้นปกติค่ะ เราขายตามสภาพนี้เลยค่ะ ใครที่กำลังหารถไถฟอร์ดไว้ใช้ในไร่ ในนา ในสวน คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ซึ่งราคาไม่แพงสามารถจับต้องได้ หากใครสนใจสามารถเข้ามาดูรถและทดลองขับได้นะคะ รถจอดอยู่ที่บ้านพรหมประชาสรรค์หมู่ 14 ตำบลภูน้ำหยด อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ เส้นทางการเดินทางมาดูรถ สามารถจับ GPS มาที่จักรพงษ์รถไถฟอร์ดได้เลยนะคะ จะพามาถึงจุดนี้เลยค่ะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 084-818-2031 ค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งคันค่ะ แล้วพบกันที่จักรพงษ์รถไถฟอร์ดนะคะ